อ๋อหยุดงานวันนี้แล้วครับ เทปูนใส่บล็อกแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสำรอกขี้ผึ้งเลยนะครับ โอเคครับ หยุดแล้ว <laughs> ลอยปูนดันขึ้นมาโหดินน้ำมันกดลงไปเลย <laughs> โอเค เสียวเหมือนกัน เสียวกระดาษขาดเหมือนกัน ขาดแล้วเลอะพื้นนี่แต่ไม่อะไรอย่างก็แห้งครับ แค่อย่างพรุ่งนี้มาสำรอกขี้ผึ้งกันครับ จุดแรกอยู่สวนอาหารข้าวเหลียงข้าวหอมลพบุรีแต่ร้านเพื่อสิ่ง สาม ดีครูโน๊ตลพบุรีครับ ไม่เก่งทำให้ดีที่สุดรับสอนรับงานศิลปะนะครับศูนย์เก้าสองสี่แปดห้าสี่เก้าสามห้ายูทูบแม่งเหล็กโน้ตครับ ไปแล้วฝันดีครับทุกคนให้เที่ยวอยู่เที่ยวกันปลอดภัยนะครับเดินทางกันปลอดภัย ทหารชายแดน ไทยเขมรทหารไทยกลับบ้าน กันให้ครบทุกคนนะครับ เป็นห่วงทุกคนครับขอเสียใจพวกเสียเสียชีวิตด้วยนะครับ ไอ้พวกที่มันเลวให้เกิดสงครามขอให้มันเหี้ยชิบหายทุกชาติไปทั้งตระกูลทั้งโคตรเลยครับ โอเคครับ ไปแล้ว ทำให้คนดีๆต้องเสียชีวิต ครับ เดี๋ยวมาดู สำรอกขี้ผึ้งกันพรุ่งนี้ครับหยุดแล้ว